สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กรุงอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ เข้ามาอัมสเตอร์ดัม เพราะว่าจะมาออกเสียงเลือกตั้ง ส่วนออกเสียงประชามติไม่ได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ แล้วก็ที่ทางสถานทูตได้จัดให้มีกิจกรรมอันนี้นะคะ นอกราชอาณาจักรจะมีทั้งหมด ห้า จุดด้วยกัน เมื่อวานนี้ได้เริ่มต้นที่เมืองโครนิเงิน อยู่ทางเหนือของเนเธอร์แลนด์ แล้ววันนี้ที่อัมสเตอร์ดัม ได้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่เห็น เห็นไหมคะ ที่มีธงตรงตรงนี้ เดี๋ยวจะต้องเดินไปทางนั้นค่ะนะเช็คอีกทีนึงว่าใช่ไหม <laughs> นึกว่าภาพมันกลับ นี่แหละค่ะ ใจกลางของกรุงอัมสเตอร์ดัม เอ่อ เป็นสถานีรถไฟกลาง ใหญ่มาก อยู่ในอาคารที่สวย เก่าด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์เลย ตรงนี้ก็เป็นน้ำ เห็นแล้วเนาะ <laughs> มีหลายบริษัทที่เขาพาไปล่องเรือชมในคลองอัมสเตอร์ดัม สวยงามมากเลย เมื่อกี้บอกว่ามี ห้า จุดใช่ไหมคะ เอ่อ วันนี้วันที่สอง ก็เป็นที่อัมสเตอร์ดัม และพรุ่งนี้เป็นที่ Eindhoven ก็เป็นเมืองใหญ่อยู่ทางกลางๆของเนเธอร์แลนด์ หลังจากนั้น เอ่อ ก็เป็นที่เมือง Utrecht ก็เป็นทาง เอ่อ ในภาคกลางเหมือนกันนะคะ อยู่เหนือของ Eindhoven กลางมีหลายกลางเหลือเกิน <laughs> แล้วก็ส่วนวันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นที่กรุงเฮก ในการออกเสียงนี้ เอ่อ อย่างเราเองนั้นเราได้ลงทะเบียนออนไลน์มาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครมาแล้วบอก อ้อ เข้าใจว่ามา เอ่อ ออกเสียงลงคะแนนได้เลย อันนั้นไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขามีการเตรียมการกันมาก่อนล่วงหน้านี้แล้ว ทั้งหมด ห้า วัน ห้า จุด เป็นหน่วยเลือกตั้งในโรงแรมนะคะ หรือในบางที่ก็อาจจะเป็นอาคาร ซึ่งว่ารู้จักกันดี แล้วก็ไปกันสะดวกง่ายๆในลักษณะนั้น อ่าชมวิวไปด้วยแล้วกัน ตั้งแต่ตอนบ่ายโมงนะคะถึงหนึ่งทุ่ม รายละเอียดอะไรยังไงแล้วแนะนำให้ไปเช็คที่เพจ Facebook นะคะของทางสถานทูต แล้วก็จะได้รายละเอียดที่ดีมากกว่านี้เลยว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้าง อย่างเช่น เป็นหนังสือเดินทางพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนนะคะเป็นการแสดงประจำตัวว่าเราเป็นใครที่ไหนอะไรยังไงของทางการไทยว่าแล้วก็ไปกันค่ะอ่าพอได้เห็นอัมสเตอร์ดัมบ้างแล้วนะคะวันนี้หนาวแต่หิมะไม่ตกเมื่อกี้ฝนตกนิดๆอ้าชื่นใจจังเลย ชื่นใจกับอากาศที่เย็นๆ <laughs> ห่อมาเช่นเดิม <laughs> แล้วก็ชื่นใจที่ได้เข้ามาในอัมสเตอร์ดัมอีกครั้งหนึ่งโหยนานเลยนะคะไม่ไม่ค่อยได้เข้ามา ก็ได้บรรยากาศเก่าๆ ซึ่งมาอยู่ที่นี่แล้วก็สามสิบเจ็ดปี สวยงาม ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ และอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมืด มืดเร็วค่ะ หน้าหนาวอ่าใกล้ถึงหน้าโรงแรมแล้วนะคะ อัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ แต่ทั้งนี้ก็คงจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าสถานที่ราชการอย่างเช่นว่าเป็นสถานทูต สถานที่สำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ในกรุงเฮก ซึ่งว่ากรุงเฮกไม่ใช่เมืองหลวง แต่ก็เป็นเมืองที่สำคัญก็อย่างรัฐสภาเอ่ยนะคะหรือสถานที่สำคัญพระราชวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ที่กรุงเฮกนู้นซึ่งว่าถ้าเดินทางจากที่นี่ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงแล้วนะคะในโรงแรมนี้หน่วยเลือกตั้งจากทางสถานทูตเรียบร้อยค่ะแป๊บเดียวเองไม่ถึงสิบนาทีก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่สถานทูตนะคะแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางกกต.ด้วย แป๊บเดียว ก็มีการเช็คชื่อ แล้วก็ รับหมายเลข และหลังจากนั้นก็เข้าไปในห้องเลือกนะคะ จะได้รับใบกระดาษในการลงคะแนนเสียง แล้วก็ เลือกพรรค กับเลือกสส มีสองอย่างเพราะครั้งที่แล้วก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันรู้สึกว่าครั้งที่แล้วการเลือกตั้งก็มาที่โรงแรมนี้เหมือนกัน ยืนให้เห็นบรรยากาศ ของ เนี่ยค่ะร้านน่านั่ง <laughs> ก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะเสร็จธุระเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้บริการนะคะขอบคุณทางสถานทูต ให้ได้รับความสะดวกสบายและใกล้บ้านหลายจุดหลายเมืองอย่าลืมนะคะเช็คดูนะอยู่เมืองไหน ว่าจะต้องไปที่โรงแรมไหนอะไรอย่างไร ค่ะสวัสดีค่ะ